สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ นายกปลื้ม ไทยผงาดคว้ารางวัล สี่ ปีติด ประเทศที่มีที่พักได้รับรางวัลมากที่สุด สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีที่ในการประกาศรางวัล สิบสี่ ปี Annual Agoda Gold Circle Awards ไทย เป็นประเทศที่มีที่พักที่ได้รับรางวัลมากที่สุดจากแพลตฟอร์มจองที่พักยอดนิยมอย่าง Agoda โดยประเทศไทยได้รับรางวัลติดต่อกันมาแล้วถึง สี่ ปี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังเปิดเผยอีกว่าเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ที่พักที่เป็นหนึ่ง โดยผลสำรวจของรางวัลนี้ประเมินจากการรีวิวของแขกผู้เข้าพักจริงต่อองค์ประกอบหลายๆด้าน ได้แก่ความคุ้มค่า ราคา การบริการ และความยืดหยุ่น โดย Agoda จะมอบเครื่องหมาย Gold Circle Award ให้หน้าเพจ ได้เครดิต Agoda Gold Express เอ จี เอ็กซ์ ซึ่งจะช่วยให้โรงแรม รีสอร์ท หรือที่พักต่างๆ มีความโดดเด่น และสามารถค้นหาในแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ Agoda จะบริจาคต้นไม้กว่า ห้าพัน ต้นให้กับ World Wide Fund for Nature หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ในนามของผู้ที่ชนะรางวัล จี ซี เอ อีกด้วย รางวัลเหล่านี้เป็นผลสืบเนื่องจากนโยบายผ่อนคลายมาตรการด้านการท่องเที่ยวในช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้จัดงาน Amazing Thailand ten Million Celebration เพื่อเฉลิมฉลองในปีนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนประเทศไทย สิบ ล้านคน และมีแนวโน้มว่าจะมีจำนวนมากขึ้นในปีต่อๆไป ทั้งนี้ประเทศไทยนั้นเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเยือน เนื่องจากประเทศไทยมีธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมอันดีงาม อีกทั้งผู้คนยังเป็นมิตร ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ที่พักที่สวยงาม ตอบโจทย์ความต้องการของการมาพักของนักท่องเที่ยว และมีการบริการที่เป็นมิตรกับผู้มาพัก ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวติดใจการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนายกรัฐมนตรีชื่นชมถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ซึ่งเกิดจากการทำงานอย่างหนักของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งโรงแรมที่พักรีสอร์ทในรูปแบบต่างๆ อุตสาหกรรมการบิน การขนส่ง บริษัททัวร์ ธุรกิจนำเที่ยว กิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยว ให้ความร่วมมือกับนโยบายของรัฐบาล จนสามารถผ่านพ้นวิกฤตเข้ามาสู่ช่วงความฟื้นฟูกันได้ การที่ไทยนั้นเป็นประเทศที่มีที่พักได้รับรางวัล Agoda Circle Awards มากที่สุดติดต่อกันเป็นเวลา สี่ ปี เป็นข้อพิสูจน์ว่า ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในไทยนั้น มีมาตรการเป็นอุตสาหกรรมที่เข้มแข็ง พร้อมปรับตัวและเป็นที่นิยมในกระแสโลก และขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชนที่ร่วมมือกันช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยวไทย นายอนุชากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ปลื้มธนาคารโลกชี้เศรษฐกิจไทยโตพุ่ง สะท้อนผลสำเร็จนโยบายรัฐบาล เมื่อ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจไทย ไตรมาสที่ สามทับสองห้าหกห้า โดยธนาคารโลกหรือ World Bank ว่ารายงานระดับ จี ดี พี ขยายตัวถึงร้อยละ สี่จุดห้า สูงกว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า และเกินจากที่มีการคาดการไว้ มีปัจจัยสำคัญจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเพิ่มขึ้นภายหลังจากการเปิดประเทศ และมาตรการการลดภาระค่าครองชีพของรัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีต่อรายงานดังกล่าว ถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อเศรษฐกิจไทย มีตัวเลขการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องอย่างมีเสถียรภาพ แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายจากภายนอก และกำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งบูรณาการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย ระยะต่อไปให้มีประสิทธิภาพและมีภูมิคุ้มกัน สามารถรองรับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกได้ นายอนุชายังกล่าวอีกว่า รายงานดังกล่าวคาดการณ์เศรษฐกิจไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะขยายตัวร้อยละ สามจุดสี่ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่คาดการไว้ว่า ร้อยละ สองจุดเก้า และคาดการณ์ว่าในปี สองห้าหกหก เศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องที่ร้อยละ สามจุดหก โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากภาคการท่องเที่ยว การลงทุน การบริโภคของภาคเอกชนที่ฟื้นตัวและการจ้างงานคาดว่าจะกลับเข้าสู่ระดับ ก่อนการระบาด ซึ่งจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เกิดการใช้จ่ายของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้รายงานยังระบุอีกว่า ระบบการเงินโดยรวมของไทยยังคงมีเสถียรภาพ การขาดดุลการคลังที่ลดลงและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ จะส่งผลให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ค่อยๆลดลงอยู่ในระดับที่มีความยั่งยืน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารโลกมองว่า ยังคงมีความท้าทายจากปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของไทย โดยเฉพาะการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก อัตราการเงินเฟ้อ และแรงกดดันด้านราคาที่คาดว่าจะยังอยู่ในระดับที่สูง นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำเพื่อเศรษฐกิจของประเทศ จนเห็นผลสำเร็จ เป็นสัญญาณที่ดีทั้งนี้ นายกกำชับทุกหน่วยงานเตรียมพร้อมเศรษฐกิจไทยในระดับต่อไปผลักดันภาคการท่องเที่ยวเพิ่มประสิทธิภาพนโยบายการคลังและมุ่งช่วยเหลือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเพื่อกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง นายกยังเชื่อมั่นอีกว่า หากทุกฝ่ายร่วมมือกันมั่นใจว่าประเทศไทยจะฟื้นตัวได้อย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน นายอนุชากล่าวเศรษฐกิจฟื้นท่องเที่ยวบูม หนุนบริษัทตั้งใหม่เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ นายจิตรกร ว่องเขตกร รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยว่าการจดทะเบียนธุรกิจประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ประกอบธุรกิจยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนบริษัทใหม่ทั่วประเทศจำนวน ห้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย เทียบกับเดือนกันยายน สองห้าหกห้า ลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตุลาคม หกสี่ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าทุนจดทะเบียนจำนวน สามหมื่นสี่พันหกร้อยหก ล้านบาท และประกอบธุรกิจที่จัดตั้งใหม่สูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ ธุรกิจก่อสร้างอาคารทั่วไป ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจภัตตาคาร ร้านอาหาร ที่ติดอันดับ สาม ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ เก้า ต่อกันแล้ว ตามที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการเปิดประเทศ ส่วนธุรกิจที่เลิกประกอบกิจการมีจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เมื่อเทียบกับเดือนกันยายน หกห้า เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี หกสี่ ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าทุนจดทะเบียนเลิกจำนวน เจ็ดพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาท โดยประเภทธุรกิจเลิกประกอบกิจการสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ ธุรกิจก่อสร้างอาคารทั่วไป ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจภัตตาคารร้านอาหาร ทั้งนี้ยอดการจดทะเบียนตั้งใหม่ สิบ เดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือมกราคมถึงตุลาคม มีจำนวน หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ด ราย มีมูลค่าทุนจดทะเบียนจำนวน สามแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท และยอดเลิกกิจการรวม หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสอง ราย มีมูลค่าทุนจดทะเบียนจำนวน เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ปัจจัยที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการจัดตั้งบริษัทใหม่เพิ่มขึ้น มาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในหลายภาคส่วน ธุรกิจที่เริ่มทยอยกลับมาดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจได้ตามปกติ และจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่งผลให้ผู้ประกอบการมีความมั่นใจในการลงทุนทำธุรกิจเพิ่มขึ้น และคาดว่าการจดตั้งใหม่ทั้งปี สองห้าหกห้า จะเกินไปกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ หกหมื่นแปดพัน ถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ราย